ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนแต่งหน้าเกล้าผมนะครับ ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงานในกึ่งของ Bridal Makeup ก็คือการแต่งหน้าและเกล้าผมนะครับ ในลักษณะของงานเรียนรู้แบบง่ายๆนะครับนะอันดับแรกนะครับนะน้องนางแบบเข้ามาเราก็มีการพาไป change แชมพูก็คือการสระหรือการไดร์นะครับนะส่วนการเป่าให้แห้งนะครับ บางท่านก็อาจจะใช้เป็นตัว cooling หลอดหล่อนนะครับ ม้วนให้เป็นสปริงนิดนึงนะครับนะอดีตกาลเนี่ยก่อนที่เราจะเกล้าผมเนี่ยเราจะมีการม้วนอบนะครับ แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ไม่เน้นม้วนแล้วนะครับนะเน้นแบบง่ายๆนะครับก็คือเป่าให้แห้งบางทีก็ใช้เป็นลอนไฟฟ้าม้วนเอา หรือบางทีก็ยังมีโลนะครับยังมีโลไฟฟ้า โลไฟฟ้าผมว่าเพื่อนน้องหลาย ๆ ท่านอาจยังไม่เคยเห็นนะครับนะความหมายของผมนะอาจจะเป็นกล่องหรือเป็นเซตอยู่นะครับ แล้วก็เสียบ คำว่าเสียบความหมายของผมก็คือให้อุณหภูมิหรือความร้อนเขาตรงนั้นน่ะมันมีอยู่ในลอนหรือในโลนะครับนะฮะแล้วครับหลังจากที่เราจะแต่งหน้านะครับ อาจจะเป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงาน hair show ดีกว่านะครับออสเคยไปไปที่ต่างประเทศ แล้วก็ไปทำงานเกี่ยวงานโชว์นี่แหละนะฮะเราก็ใช้เอาโลไฟฟ้าอย่างเงี้ยไปเป็นกล่องนะครับนะฮะแล้วเราก็ไปเสียบเสียบเสร็จแล้วก่อนที่เราจะแต่งหน้าน้องน้องนางแบบเขาเนี่ยเราก็ใช้โลม้วนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโลที่ใหญ่ ๆ นะครับ โลใหญ่เขาก็มีอุณหภูมิมีความร้อนอยู่เพียงพอนะครับ เราก็ม้วนไว้นะครับนะฮะพอม้วนพอพอพอ <coughs> มีความร้อนเพียงพอแล้วก็ม้วนลักษณะของผมเข้าไว้ อาจจะม้วนเสยนะครับนะด้านบนอาจจะหนึ่งหลอด ด้านข้างๆอีกสักสองหลอดก็คือเป็นห้าแล้วก็ด้านหลังอีกห้าประมาณสักสิบหลอดหรือสิบกว่าหลอดเนี่ยนะครับ ก็ทั่วศีรษะแล้ว พอเราหลังจากที่เรารองพื้นหรือแต่งหน้าเสร็จนะครับ แล้วเราก็มาแกะโลผมก็จะเป็นเหมือนกับ cooling นะ เป็นหลอดเป็นสปริง แต่ไม่ถึงขนาดแน่นมาก แต่ก็พองอยู่ แต่ถ้าเราต้องการให้อยู่ตัวก็อาจจะใช้เป็นตัว setting แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้มูสนะครับลูบไปนิดนึง หรือไม่งั้นก็ใช้สเปรย์ฉีดโปรยเข้าไปนิดนึง เพื่อให้โลที่เราที่เราม้วนใช้แบบไฟฟ้าที่มันมีความร้อนอยู่ในตัวเนี่ย มันก็จะมีความแห้งและแข็งมานิดนึง จะสะดวกสำหรับการทำงานเรา อันนี้เรามาคุยเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ วันนี้อ๊อด สมจิตนะครับดิสพักดีหรือ KTO Academy เอาแนวทางของงานเกล้าผมแบบ basic หรือง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับเรามีการ cut cut ในที่นี้ความหมายก็คือการแสก แสกในโซนของซีกด้านหน้านะครับ หรือแสกกลางไปสองส่วนนะครับ ส่วนด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับเรายีนะครับ ยีเพื่อทำให้ฐานเนี่ยมีการพองหรือการเป็นโหนกหรือไปดูศีรษะทุยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาพับตะเข็บของด้านข้างนะครับ อาจจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาก็ได้นะครับ เอามาวนอยู่ลักษณะของช่อง หรือลักษณะของความทุยของด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการของการทำงานในรูปแบบของการเกล้าผมแบบง่ายๆนะครับเอาเป็นแบบตรงๆเลยก็คือง่ายๆ การที่เราไปทำนางแบบเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องมี accessory อาจจะเป็น hairpiece หรือเครื่องประดับ หรือลักษณะของวิกผมเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราต้องมีการเตรียมไป ความหมายของอ๊อดก็คือการที่เราไปเจอนางแบบสักสี่คนหกคนเนี่ยเราสามารถที่จะทำพร้อมกันได้อย่างที่เกิดว่าเราใช้โลม้วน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 ไว้แล้วเราก็แต่งหน้า พอแต่งหน้าเสร็จนะครับ เราก็มาแกะแล้วก็พับแล้วก็ใส่ตัว hairpiece หรือเป็นวิกนะครับ หรือเป็นลักษณะของงานที่เราประดิษฐ์ประดอยออกมา อาจจะเป็นในแนวของผมเกล้าก็ดี หรือเป็นสีผมก็ดีนะครับ อันนี้เป็นเป็นแนวทางดีกว่านะครับ ว่าอ๊อดนะครับได้มีโอกาสไปศึกษาไปเรียนรู้อย่างที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสเทอรี่นะครับ เราก็ไปเห็นแนวทางนะครับ เราก็มายุกประยุกต์นะครับ มาเอาแบบหรือการทำงานในรูปแบบของงานโชว์หรืองานลักษณะนี้มาเผยแพร่หรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนหลาย ๆ ท่านที่เข้ามารับชมได้ศึกษา เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำช่องหรือความทุยเสร็จแล้วเราก็ใส่วิกนะครับ หรือเป็น hairpiece นะครับ อันนี้ผมกล้าคุยได้นะครับ หลายคนเขาบอกว่าผมเป็นเจ้าแม่ hairpiece เพราะว่ามีเยอะนะครับ มีเยอะตุนไว้เยอะเลยนะครับ ว่าเราชอบงานเกล้าดีกว่านะครับ เราชอบงานเกล้าเราชอบงานโชว์เนี่ยพอมีปั๊บเราว่างๆเนี่ยเราก็จะใช้เนื้อผมที่อาจจะตัดกับลูกค้านะครับ บางทีก็หาซื้อมา แล้วก็มารีดนะครับมาทำ hairpiece บางท่านก็อาจจะฟอกให้มันเป็นสีนะครับ การทำงานที่ไปโชว์หรือโดดเด่นเนี่ยก็คือการทำ hairpiece แนวเอานะครับ แนวเขาเรียกว่าเป็นเป็นแนวแบบเวอร์หรือเป็นอวงคาดอย่างที่ผมบอกผมเคยไปที่ฝรั่งเศส ไปที่ปารีสหรือที่เมืองคานเนี่ยไปทำงาน hair show หรือเป็นงานโชว์ขึ้นเป็นลักษณะเวที เวทีโลกเลยระว่างกันนะครับนะเป็นเป็นที่เมืองคานหรือคาแนลเนี่ยเขาเป็นเขาเอาสถานที่ตรงนี้เขาใช้เป็นประกวดหรือการลักษณะของงานแข่ง หรือลักษณะของงานที่ประกวดหนังดีกว่านะครับเป็นเวทีที่ใหญ่และโตดังมากดังมากนะครับที่ฝรั่งเศสในคาแนลนะครับเอามาคุยต่อนะครับหลังจากที่เราเสร็จแล้วเราก็ใส่ตัว hair นะครับหรือเป็น hairpiece อย่างที่เห็นนะครับครับอันนี้ออสก็ประดิษฐ์ประดอยเองนะครับนะการทำ hairpiece ไม่ยากนะครับหลาย ๆ ท่านอยากศึกษาเรียนรู้ก็ลองโทรหาดูนะครับนะว่าการทำงานในรูปแบบของที่เราสามารถประดิษฐ์ประดอยหรือตกแต่งเนี่ยมันสามารถที่ apply หรือทำงานได้ง่าย เสร็จแล้วเราก็มาม้วนนะครับหรือมาทำช่องหรือเรามาลักษณะของติดของเส้นผมในลักษณะของจุกนะครับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับก็คือหนึ่งก็ต้องมี accessory accessory ที่ในความหมายของผมก็คือจริงๆเนี่ยก็จริงๆเนี่ยก็คือเครื่องประดับนะครับบางท่านอาจจะมีมุกนะครับหรือเป็นลักษณะของ diamond หรือเป็น flower diamond หรือเป็นลักษณะของอะไรก็ได้ที่ท่านมีอยู่และติดสามารถที่ตกแต่งให้ดูถึงสวย อาจจะเป็นดอกไม้สดก็ได้นะสมัยก่อนเขาจะนิยมเวลาแต่งหน้าเจ้าสาวอะไรเงี้ยเขาจะนิยมยิปโซนะครับดอกยิปโซแล้วก็เป็นคาร์เนชั่นนะครับหรือบางทีเป็นดอกลิลลี่นะครับลิลลี่นี่วางวางด้านข้างนะครับแล้วก็ใช้กันนะครับแล้วก็ใช้เป็นเขาเรียกอะไรยิปโซวางประกายนิดยิปโซมันจะออกเป็นตุ่มๆนะครับลิลลี่เขาจะออกดอกใหญ่แล้วบานออกมาสวยมีขาวมีชมพูเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วมาใส่ไปด้านข้างเวลาเราพับออกมาแล้วติดออกมาจะเป็นประกายถึงความโดดเด่นนะครับนะเสร็จแล้วนะครับออสก็มาใส่เป็นที่บอกว่าเป็น เป็น flower นะครับเป็นดอกไม้นะครับเป็น diamond flower หรือเป็นเป็นออกมาคล้ายๆกึ่งคล้ายเพชรนะครับจะเห็นนะครับการติดหรือการทำงานแล้วก็เน้นแบบความเรียบง่ายในลักษณะของแนวของ เค ที โอ Academy นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูเทคนิคของการที่เรา แต่งหน้านะการแต่งหน้าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการที่เราใช้ใบมีดกันและตกแต่งใบหน้าให้ดูสะอาดเสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวบำรุงหรือใส่ตัวกระชับนะครับเพื่อปกป้องหรือปกป้องหรือดูแลลักษณะของผิวหน้านะครับอาจจะเป็นลักษณะของการหยุดทิพย์นะครับหรือเป็นลักษณะของการที่ซึมซับในสภาพของเส้นผมเพื่อปกป้องในลักษณะของงานโดน แดดหรือโดนแสง ยู วี อันนี้เป็นหัวใจหลักเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราใส่ตัวเซรั่มหรือใส่ตัวบำรุงในลักษณะหยดทิพย์เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเน้นลักษณะของการที่เป็นรองพื้นรองพื้นก็อาจจะเกลี่ยในสามจุดต่างๆหนึ่งหน้าผากที่เราวางไว้สองโหนกตาสองข้างนะครับสองก็คือใต้ตานะครับจมูกแล้วก็ มุมลักษณะของคางนะครับอาจจะเป็นร่องของจมูกนะครับเราก็ใช้พลาบแตะแล้วก็ค่อยเกลี่ยเอานะครับเสร็จแล้วเราก็มาใช้เป็นแป้งพลาบ แป้งพัฟในที่นี้ก็คือแป้งแข็งนะครับ แตะแล้วก็ใช้กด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 เพื่อให้เขาซึมซับอยู่ออกมาให้ดีนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้เป็นตัวไฮไลท์นะครับ หรือตัวปัดเป่าหรือตัวเคลียร์อย่างเช่นขอบตาเนี่ยบางทีเราใส่ตัวไฮไลท์ก่อนมันก็จะมีความสว่างนะ พอเราเขียนคิ้วไปปั๊บเนี่ยมันจะบรรจบกันพอดีแล้วก็จะมาออกมาได้นูนถึงความสวยนะครับ แต่บางท่านที่จะให้คมชัดเนี่ยไฮไลท์เราต้องเขียนถึงทั้งตาล่างตาบนแม้กระทั่งคิ้วนะครับ คิ้วล่างคิ้วบนเนี่ยมันจะออกมาถึงความคมหรือเด่นชัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่เป็นอายไลเนอร์หรือเป็นลักษณะของมาสคาร่าหรือเป็นลักษณะของการที่เราใส่สีตานะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ การที่ใส่สีตาเนี่ยต้องยอมแล้วครับนะอายแชโดว์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำหรับ ชอบของแต่ละคนเนี่ยมีความชอบกัน ถ้างานกลางคืนเนี่ยบางครั้งอาจจะเข้มบางทีก็ใส่เป็นน้ำตาลเข้มเลยนะ <laughs> มันจะดูตาโตแป๊วนะครับ แต่เหลือบหรือประกายของเขาอาจจะมีสีทองหรือเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ มาเคลียร์นิดนึงนะครับ เพื่อให้สีตาออกมาได้แป๋วหรือสวยออกมา แต่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือหนึ่งในสองเขียนคิ้วสองก็เขียนขอบตาสามก็เป็นมัสคาร่าที่ปัดขนตาสี่ก็คือเป็นไอลักษณะของการเขาเรียกว่าอายไลเนอร์นะเขียนขอบตาให้มันมีความคมแต่อย่าลืมนะครับ อย่าไปเขียนถึงลักษณะหัวตาแค่กึ่งกลางหรือเลยมานิดนึงนะครับ แล้วหัวตาสองข้างก็ใช้เป็นตัวไว้หรือสีขาวจิกนิดนึงนะครับ เพื่อมาดูถึงความสว่างหรือกึ่งของความสวยงามครับเป็นการนำพาดีกว่านะครับ สุดท้ายเรามาปัดลักษณะกึ่งของชะออน ความหมายก็คือโหนกแก้มที่เราปัดไว้เนี่ยมันจะมีประกายถึงความเหมือนเหมือนกับพลีทนะออกมาได้หน้าชุ่มฉ่ำออกมาได้สวยนะครับนะเสร็จแล้วเราก็มาใช้เป็นตัวลิปกลอสหรือเป็นลิปอ่อนๆนะครับ แต่งแล้วลักษณะของการไล่ลักษณะขอบของมุมปากนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วอย่างเช่นเดียวกันนะครับ ขอบปากอะไรเนี่ยเราอาจจะมีดินสอตัดขอบเพื่อให้สีออกมาได้สวย แล้วมาลงสีลักษณะของขอบปากอีกทีให้มอง